วรยาอีก
โอ้ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ย
พี่เล่นไม่เป็นหรอกกล้องวรยาพี่เล่นกล้องอะไร
ตาเลยพี่โจด้วย
<laughs> เอาคืนมาให้ผมไหม
ไอ้น้องมีกล้องอะไรด้านบนน่ะ
ใครยิงวะ
ผมเนี่ยยิงซอมบี้เอ้ยโอ้โห ยิงเลือดกูรถเองนะ
รถเยอะไหม
โอ้โหไอ้นะขอนแก่นอย่าเล่นดิ
อะไรวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ยิงกูเกือบตายที่เหลือติ่งเท้า
เอ้ยนะขอนแก่นอ่ะอย่าเล่นดิ
ไอ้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 เด็กกระโปง
เอ้ยของผมอ่ะเอ้าหายไปไหนหมดเนี่ย
กล้องพี่กล้องพี่
อ้าวเฮ้ย อ้าว
หาเก็บเยอะแยะน่ะไม่รู้ใครเก็บ
เลยดิเลย
นี่นี่ไม่ใช่เหรอของนายอยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวของผมหายไปไหนหมดเนี่ย
แตกตรงนี้
ไหนตรงไหน
มึงแตกตรงนี้ไม่ใช่เหรอมึงจำที่ตัวเองแตกไม่ได้เหรอ
เออจำไม่ได้
โอ้ปันหน่อยอีกแล้วไอ้ยพี่พี่
นี่นี่กูไม่ใช่มึงนี่กูยังจำได้
เฮ้ยใครยิงเฮ้ย
ไม่อยากชักว่าว ไม่อยากนั่งเหงาอยู่ทุกวัน หากมีใครสักคนอยู่กับฉัน